สวัสดีครับเพื่อนๆและ One Piece Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับต้อนรับ area พิเศษล่าสุดจากอีเวนต์ของภาพยนตร์ One Piece Film Gold Gran Tesoro Full House นั่นเองนะครับผมในระดับ Expert นั้นขอบอกว่าทีมฟรีก็สามารถเอาชนะได้นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าตัวละครแบบไหนถึงจะชนะได้นะครับสำหรับบอสของด่านนี้ครับเจ๊ผมแดงคนนี้เลยนะครับเขาสามารถกัปตันร้ายกาจมากๆมีแต่คนตั้งเป็นกัปตันนะครับผมเดี๋ยวไว้ดูกันละกันว่าเขาทำอะไรกันได้นะครับมาลองล่าเขาดูก่อนนะครับผมจะใช้เพื่อนเป็นเพื่อนเป็นอ่าเส้นงงคุนะครับผมรู้สึกว่าคนนี้จะโหดไปนิดนึงเออคนนี้ก็พอนะครับ <laughs> รู้สึกจะโหดกันไปนิดนึงอ่ะผมไม่มี ability มาช่วยเลยเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้ ability ในการปลดนู่นปลดนี่แต่อย่างใดครับ area พิเศษนี้ค่อนข้างง่ายนะครับเน้นพลังการโจมตีไว้หนักๆเลยครับผมเรือแมรี่ใช้กัปตันที่เพิ่มพลังโจมตีสายสายอ่าสายพลังใจก็ได้สาย อ่าอะไรก็ได้ขอแรงๆอ่ะขอแรงๆอ่ะ สองจุดห้า เท่าขึ้นไปจะสามารถเอาชนะได้ง่ายมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลย มามามาสำหรับทีมที่เราใช้เซงโงคุเนี่ยอย่าลืมว่าตัวละคร ทุกคนต้องมี cost ต่ำกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ นะครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีจากความสามารถกัปตันของเซงโงคุนั่นเองส่วนแฟรงกี้เนี่ยพลังกัปตันเขาจะเพิ่มพลังโจมตีสายใจ สองจุดห้า เท่าเมื่อ เอช พี เขามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาเลือดไว้ดีๆอ่ะเจ้าเจนี่มาถึง มาถึงวิ่งหนี <laughs> นะครับผมสำหรับความสามารถกัปตันของเซงโงคุเนี่ยจะช่วยลด turn ในการชาร์จไปด้วยสอง turn นะครับทำให้ตัวละครของเราชาร์จไวขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้อุซปโกลเด้นปอน เลเวลหนึ่ง นะ ผมก็จะใช้เจ้านี่แทน นะครับผมเป็นทรงไอคิงนั่นเองนะครับผมไม่มีอุซปโกลเด้นปอน ไม้ตายเลเวลหนึ่งเนาะ นะก็เลยต้องใช้แทนกัน นะแล้วมีตัวละครหน้าตาแปลกๆที่ผมเลือกใช้นะครับมี มี ชื่ออะไรนะ ซินดี้นะครับซินดี้ ซินดี้นะครับจัดมาเลยปาจานปาจานที่ทิลเลอร์พาร์คนั่นเองแล้วก็ แล้วก็มีอ่าใครเนี่ยจังโก้นะครับเอามา combo การสร้างลูกแก้วสายพลังใจครบทั้งหกลูกเลยนั่นเองอ่ะ แบบนี้ บอกเลยว่าตีกันยับมากแต่ก็ตีตาม turn ครับเพราะว่าทีมแบบนี้ครับ ต้อง <laughs> นั่นไงโดนโดนเลยนะจริงๆน่าจะเก็บเธอคนนี้ไปซะก่อนนะครับโดนแบบนี้ค่อนข้างอันตรายเลยอ่ะผมชาร์จ turn เลยแล้วกัน อ่ะให้ตีมา สองพัน ครับเดี๋ยวเราจะหาเนื้อกินกัน มา ขอเนื้อสักชิ้น ขอ เอช พี คืน ด่วนๆเลยนานได้เนื้อด้วย สมใจครับ เรียบร้อย นึกว่าผมพยายามไม่ตีเจ้าเต่านะครับ อุ้ย มีคน มีคนใช้ท่าไม้ตายใส่เราอีกแล้ว <laughs> ผมไม่ชอบเลยเนี่ย เจอ เจอพวกนี้นะครับ น่ากลัวมากเลย นะ ลูกระเบิดเนี่ย นี่แน่ เก็บไปให้หมด เพื่อความสบายใจนะครับผม เอาละครับ ได้เนื้อแจ่มมากครับ อ่า ชาร์จ turn ครับ โอ้โห เนื้อสองเลย นะ งั้นขอเก็บไว้ก่อน เอาปลาจานไป นี่แน่ ปลิวเลย นะครับผม ผมต้องการอีกเจ็ด turn เลยทีเดียว ผมต้องชาร์จซินดี้ให้ได้ก่อน ก่อนที่เราจะไปเจอกับจับกับรองบอสของบ่อนนี้นะครับผม อันตรายมากๆเลย เอาล่ะ มา ผมจะเหลือเพนกวินไว้ครับ ให้เขาตีเราครับ ต้องชาร์จกันทุกเม็ดเลยนะครับ ทีมแบบนี้ นะ พยายามชาร์จให้เยอะที่สุดครับ มี turn ต้องใช้ครับ มีเนื้อต้องกินครับ เป็นประโยชน์สูงสุดของทีมครับ ไป เนื่องจากว่าอัตราการ Recovery ของสายพลังใจเขาเยอะอยู่แล้วนะครับผมก็จะได้ฮิลแรงๆแบบนี้เลย อ่า ยังไง ยังไง มีสาม turn นะครับในการปั้นลูกแก้วครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆปั้นลูกแก้วแล้วครับอ่า มีใครใช้ไม้ตายใส่เราไหม อุ้ย มี นั่นไง <laughs> นะครับผม โอ้โห โดนเลยไง ไม่อยากโดนไม้ตายเลย เป็นพวกตัวมุมมุมนะ มุมหน้ามุมล่าง มุมบนเนี่ย โดนทุกทีเลย นะครับผม อ่ะ ไล่ลูกแก้วออก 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 ว่าจะปั้น จะปั้นเนี่ย จะปั้นไม่ได้ปั้นนะครับ ดูครับโอเค มาครับ นี่ครับ เจอกับรองบอสของด่านนี้แล้วนะครับผม เจ้านี่ครับ ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาจะทำการบัฟพลังโจมตีของตัวละครฝั่งเราให้ครับ โอ้โห แบบว่ากวักมือเรียกเลย แบบว่า นะเก่งจริงตีมาเก่งจริงตีมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดเต็มครับแล้วใครที่ไม่ได้ปั้นลูกแก้วมาจะเจอประสบปัญหากับ อ่าเขาเพิ่มอิทธิพลของสล็อตครับถ้าโดนลูกแก้วตรงข้ามเข้าไปแล้วก็พลังโจมตีจะลดลงด้วยนะครับผมแต่ถ้าปั้นลูกแก้วมาดีก็จะได้อ่า buff ลูกแก้วช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้นั่นเองนะครับเจ้านี่เลือดเป็นล้านเลยนะก็ก็ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องกดให้แม่นๆเลยครับ นี่ครับผมตีไปเจ็ดแสนแล้วนะเนี่ยลดไปประมาณครึ่งหลอดเจ็ดแสนแล้วนะโคตรโคตรถึกนะครับผมของจริงเลยนะครับใครที่ไม่ได้หยิบกัปตันที่เพิ่มพลังโจมตีแรงๆให้กับทีมโจรสลัดของเราแล้วก็ จัดการปั้นลูกแก้วมาอีกเล็กน้อยนี่ลำบากอย่างแน่นอนครับถ้า ถ้าเอาเขาไม่ลงภายในสอง turn เนี่ย มีลุ้นตายเลยนะครับผมเพราะว่าเขาสวนหนักมากจะเห็นรูปหัวกะโหลกตั้งแต่ตั้งแต่เข้าหาเขาตั้งแต่ turn แรกแล้วนะครับผมอันตรายจริงผมเตือนไว้ก่อนเลย จะดับไม่ดับก็ดับกัน wave นี้แหละ เรียบร้อยครับ จัดการได้ก็เริ่มง่ายแล้วทุกอย่างถัดไปก็จะคล้ายๆเดิมแล้วครับคุณผู้ชม นะ ตีครับตีครับ นะ ใครที่ใช้ อ่าเอเนลูก็ เอเนลูก็ง่ายนะครับเอเนลูเนี่ยมาจัดการ buff พลังโจมตีใส่พลังใจเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า เท่าด้วยนะครับผมตีกันหนักๆเลยแต่มันชาร์จนานนิดนึงนะครับจะชาร์จยาก กว่าจะมาเจอเจ้าไอ้กล้ามเมื่อกี้ ว่ากล้ามกับกวักมือนะ มาครับเราก็ชาร์จกันทุกเม็ดเช่นเคยและตอนนี้ รู้สึกลูกแก้วไม่ค่อยสวย เรียบร้อย ไล่ออก มาครับเจอกับบอสแล้วนะครับเจ๊ผมแดงคนนี้นั่นเองนะครับผมยังไงครับเขากินผลอะไรไปเขากินผลแห่งโชคไปครับผม lucky lucky fruit ครับ เมื่อแตะโดนเราแล้วจะเป็นยังไงอุ้ย โดนโชคของเราครับโชคของเราโดนปิดตาไปสาม turn แม่เจ้ากดไม่ถนัดแล้วครับงานนี้ นะครับผมกดไม่ถนัดแบบนี้จะสู้ยังไงเราก็มีนี่เลยไฟเบอร์สตาร์ แน่แน่นอนครับ ท่าไม้ตายตระกูลอุซบที่ไม่มีใครทดแทนได้และเป็นท่าไม้ตายที่โคตรไร้เทียมทานสบายๆเลยนะครับผมเราก็ไล่ตีกันเลยซึ่งไอ้ท่าที่เขาจัดการใช้กับเราตั้งแต่ turn แรกเนี่ย มีเยอะมากครับ เดาไม่ได้เลยว่าจะโดนอะไรนะครับผม มันมีเยอะมากจริงๆ มีตั้งแต่ใบกัปตันสอง turn หรือลดโอกาสออกสล็อตสายนู้นสายนี้พร้อมๆกัน สี่ห้า อย่างนะครับ หรือ สาม อย่างออกลดการออกเนื้อลดการออกใจกับบุญอย่างเงี้ย ผมเจอมาเยอะมากเลยนะครับ มีหลายอย่างเลย และมีบางอย่างที่ดีก็มีกับทีมเรานะครับ อย่างเช่น อ่า เพิ่มโอกาสที่จะออกสล็อตตรงสายพลัง เออ ก็มี ก็มีของดีนะครับผม นะ แล้วถ้าปิดตาเนี่ย เพื่อนๆฝึกซ้อมมาดีนะครับผมก็จะง่ายๆเลยนะครับ นะ นี่เลย เกรดก็ได้ perfect ก็ดี นี่กดเข้าไปได้ยังไง โอ้โห ดับเลย drop โปสเตอร์มาด้วย แจ่มมากๆเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากให้ทุกคน drop ได้ก็คือโปสเตอร์ของเจ๊คนนี้นั่นเอง เพราะว่าความสามารถกัปตันของเขาเนี่ย ช่วยเพิ่ม อ่า copy item drop ได้นะครับ มีโอกาสที่เขาจะ copy โปสเตอร์หรือสายไหม หรืออะไรก็ตามที่เราเล่นแล้ว drop มาเนี่ย เขาจะ copy ให้เพิ่มอีกหนึ่งใบครับ จะเป็นใบไหนก็ได้ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ แต่เขาจะมีโอกาส copy ก็คือมันจะไม่ copy ก็ได้ อ่า บางตาก็จะออกมาแบบนี้เลย ถ้าใช้เป็นกัปตันหรือเพื่อนนะ ใครก็ได้ครับ แต่ถ้าใช้ทั้งสองคนก็ลุ้นกันทั้งสองใบไปเลยครับ อาจจะมี drop ให้เห็นทั้งสองอย่างนะครับ จะมีเขียนเลยว่าสุดท้ายแล้วเราได้ไอเทมอะไรเพิ่มบ้างนะครับ ผมก็ลองมา drop เจ๊คนนี้กันดูนะครับ ตัวละครที่สำคัญมากๆเลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม